สวัสดีครับ ก็มาอยู่กับเกม Roblox Map Blox Fruits เอ้ยไม่ใช่ Map Sword Warrior นะครับ ก็มาอยู่กับแพ็ค 1.70 นะครับ กิจกรรมที่แล้วที่แจกฮีโร่ Titan SpeakerMan ได้จบไปแล้วนะครับ ก็จะมีกิจกรรมใหม่นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มาครับนี่ครับ บอสตัวใหม่ บอส Titan Camera เวอร์ชันอัปเกรดบ้างนี่ครับ ของ EP 50 ของบิดา Skibidi นะครับ ก็คือ The ตุ๊ดบูมนะครับ ไปติดตามดูได้ครับนี่ก็จะประมาณนี้ แพ็คนี้มีอะไรก็มีผมขอเรียกว่า dungeon ใหม่แล้วกัน เป็นระบบของในเกมนะครับฮอนี่แหละ แล้วก็ซื้อ skill point แล้วก็4ดาบใหม่ครับ แล้วก็2เครื่องประดับ แล้วก็ New Aura น่าจะเป็น rune นะครับ อันนี้ลองเล่นได้สักพักเลยครับเนี่ยเห็นตัวขวาไหมครับเนี่ย 3.62 3,000 มั้ง <laughs> นี่ครับว่าผมได้มายังไง อะไรพีทพีทพีทเพิร์ดเพิร์ดพีทพีทเปิดเปิดเปิดปีดปีดไม่ <laughs> โอ้ น่าจะคนไทย เดี๋ยวผมอธิบายก่อนเดี๋ยวเพื่อน ถึงกับ เอาหน้าคอมพิวเตอร์ รุ่นเวอร์ชั่น บุกเบิกมาใส่หัวเลยเหรอ มาต่อครับเดี๋ยวถึงไหนแล้วล่ะ มูทนอกเรื่องก็จะประมาณนี้ครับแพ็คใหม่ก็ นี่ครับเครื่องประดับ นี่ครับตัวนี้ Eye of Hell บวก 15% Attack Speed แล้วก็ดูดเลือด 0.5% ครับอันนี้ก็น่าจะเป็นประดับฮิลนะครับ จะได้จาก ในฮอนั่นแหละครับน่าจะแลก ส่วนอันอื่นก็ จะมี ก็ยังไม่มีนะครับนอกนั้นก็ปกติครับแล้วก็ฮีโร่ ใครที่ไม่ทันนะครับก็ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะ เพราะว่าผมเล่นกิจกรรมแล้วแบบแลกได้มาฟรีอะ Titan SpeakerMan น่าจะขายเป็น Robux อะไม่รู้กี่ Robux นะครับ นี่ครับ อันเปิดใหม่เลย Eternal Guardian Hall ผมลองเล่น 2-3 ครั้งแล้วนะครับ ตอนแรกก็ไม่รู้เรื่องอะไรเลยครับแต่ปรากฏว่า ผมไปอันนี้ครับไปกดที่ร้าน สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาก็น่าจะกดได้นะครับนี่ จะต้องมีกุญแจครับ Eternal Key ก็กดมาเลยครับ แล้วพอเรากดใช่ไหมครับก็ให้มากดที่กล่องนี้ครับเนี่ย อันนี้ก็คือมันจะสะสมพวกเขาเรียกอะไรอ่ะ อันนี้คือตามความที่ผมเข้าใจที่แบบ เล่นสดๆร้อนๆนะครับเล่นไปได้3ครั้งอาดันเนี่ยก็พยายามที่จะ ทำความเข้าใจอยู่ ก็คือ เราผ่านคลื่นที่อย่างผมคลื่น51นะครับผมผ่านมาแล้ว ผมก็จะได้ ไอเนี่ย เพชรสะสมแล้วก็ไอออร่าเนี่ย น่าจะเป็นการสุ่มนะครับ16อัน ขอเรียกเป็นรูนแล้วกันครับ เนี่ย มันก็จะสะสมอยู่ในกล่องขอเรียกว่ากล่องมหาสนุกแล้วกันเนี่ย <laughs> กล่องสมบัติ แล้วเราต้องหากุญแจมาเปิดครับส่วนกุญแจเนี่ยจะหาอะไรยังไงผมไม่แน่ใจนะครับ แน่ๆเลยครับเสียตังค์เนี่ย <laughs> เสียตังค์แล้วก็รอฟรีครับ ฟรีก็นี่ครับตาม cooldown เนี่ย แล้วก็มากดเอาครับมันก็จะได้เนี่ยประมาณนี้ ส่วนใครที่มีกุญแจแบบ VIP หน่อยอ่ะ ก็มาเปิดตรงนี้ก็จะได้คูณ2ครับเนี่ยเห็นไหมเป็น 7,650 มันก็จะมาอยู่ด้านขวาครับพอเราได้จากกล่องมหาสนุกเนี่ยแล้วนี้ใช่ไหมครับ ก็ ไป <laughs> นี่ครับมานี่ครับก็เอามาแลกตรงนี้ครับชอบอันไหนถูกใจอันไหน เอาอันนั้นเลยครับ ถ้ามีนะ ถ้าสะสมเพชรสีชมพู พอนะครับก็ถ้าเอาไหนก็เลือกอันนั้นนี่ครับ ผมผ่านด่าน50มานะครับ ก่อนหน้านี้แต่แบบไม่ได้อัดครับก็มาลองมาเล่นดูก่อน ไม่เรียกว่าผ่านด่านสิมันมีมัน เยอะ แต่ไหวแค่51 <laughs> นี่แหละ ก็จะประมาณนี้ครับก็เอามาแลกได้ เนี่ย โอ้แรงอยู่นะเนี่ย เฮ้ย 18,000 มีแค่เฮ้ยมันก็เรื่อยๆนะเนี่ย1 อาทิตย์ได้มั้ง <laughs> นี่ครับก็จะประมาณนี้แพ็คนี้ครับ อัพหนึ่งเลยครับสรุป อัปเดต rune ผมขอเรียกว่า rune นะครับ rune ก็คือมีสีม่วงนี่ epic ครับสีออกทองทองนี่ legend สีอันนี้ไม่รู้ครับ <laughs> ก็จะประมาณนี้นอกนั้นก็แบบเอาเพชรมาแลกนะครับพวกคูณ2อะไรโอ้มันคิดแพงจัง นี่ครับอ้อ ส่วนอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับ ผมขอเรียกเป็น rune แล้วกันพอเราเล่นได้ไหมครับเราก็เอามารวมนะครับอันนี้ผมหลงไปกดมั่วมารวมแล้วนี่รวมแล้วครับแล้วก็ มันก็สะสมเป็น ประสบการณ์ในอันเดียวกันนะครับเนี่ยผมก็ Attack โจมตีบวก4ให้โบนัสแล้วก็บวก 6% ของโจมตีครับ ก็ครับก็ประมาณนี้แล้วเราก็เอามาใส่นะครับอุปกรณ์ก็จะไปอยู่ส่วนไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> อยู่ในเอ้ยเห็นละเห็นละ เฮ้ยที่เท้าโอ้เพิ่งสังเกตนะเนี่ย เฮ้ยไหนเฮ้ย ลืมไปครับว่าต้องกด W นี่ครับมันจะอยู่ที่เท้า เห็นเท้าไหมครับ Convert All Star เอ้ยเฮ้ย โอ้โห PK ได้พีทเพิร์ดอะไรเพิร์ดพีท This is a book เอ้ยไม่ใช่ What What อันนี้นอกเรื่องแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วยเราลง ลงอะไร <laughs> ลงอะไร หลุม <laughs> โอเคครับ มันก็จะประมาณนี้ครับที่ผมเข้าใจเอาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวทำไมขึ้น ผมไปไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยวครับ เอาค้าง เอาไปหลงไปกดปุ่มอะไร แป๊บ แป๊บ มันกดไม่ได้ มันกดไปไม่ได้เดี๋ยวกดไปไม่ได้ครับ ไปหลงกดปุ่มอะไรเนาะ เอาจะได้ช่วยเขา ไปแบบไม่ได้ช่วยครับได้อธิบายอย่างเดียวเอา กดผมกดไม่ได้จริงนะครับ ไปหลงกดปุ่มอะไรนะนี่เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อะไรเนี่ยเห็นไหมเห็นไอ้กรอบสี ชักเริ่ม เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยคีย์บอร์ดบวกเมาส์ คลิก move คีย์บอร์ดบวกเมาส์สิ แล้วก็ reset character เอาไปกดผิด เอา อะไรเนี่ยดูเฮ้ย งานเข้าแล้วครับเดี๋ยว ถ้าสมมติคนนี้มาดูคลิปผมนะครับ มันก็จะเห็นว่าผมช่วยไม่ได้ อะไรเนี่ยเห็นสี่เหลี่ยมไหมครับงานเข้าอีกแล้วเฮ้ย อะไรเนี่ย แก้ไงวะเนี่ย ไปคนนู้นนุ่นไปคนนู้นนู้นไปคนนู้นนู่นนู่นนู่น เดี๋ยวออกเกมเข้าใหม่ เดี๋ยวออกเข้าใหม่ อันนี้คือไม่รู้จริงครับผมเคยเป็น 2-3 ครั้งละ มันเดินไม่ได้ ก็เดี๋ยวค่อยมาต่อนะครับ